สวัสดีสวีดัส สวัสดีสวีดัสนะคะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้สาวผู้ไทยใส่เสื้อกันเปื้อนแล้วอีหยังเรียบร้อย เข้าครัวจ้า เสียงจ้าแจ้วแววหวานน้ำตาลหยดย้อยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว วันนี้คอยสิพาเข้าครัวจ้าทำกับข้าวนะคะ จะทำอะไร เมนู signature มีกุ้งค่ะ กุ้งที่ลวกไว้แล้ว ง่ายๆแบบนี้จ้า มีกุ้งแล้วอันนี้ล้างแล้วเรียบร้อย ลวกอีกทีแล้วเรียบร้อย จะเอามาก้อยกุ้งจ้า ก้อยแบบนี้จ้าอันนี้สุกแล้วนะคะ ก้อยกุ้งค่ะ ก้อยกุ้งข่อยคิดอยากกินหอมๆแซ่บๆนัวๆก้อยกุ้ง มีข้าวเหนียวแล้วกะสิก้อยกุ้งกะก้อยใส่หม้อนี้จ้ะ มีหม้อแบบนี้เลย เครื่องปรุง เครื่องเคียง สาวผู้ไทยสิเว้าสู่ฟังบ่มีหยังหลาย <laughs> ใบมะกรูดซอย กระเทียมซอย หัวหอมแดงซอย มื้อนี้พิเศษหน่อย มีผักซี่ ผักซี่ซอยค่ะ สูตรส่วนผสม เดี๋ยวสาวผู้ไทย คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ไปดู ไปดูที่เพจสาวผู้ไทยสะใภ้สวีเดนนะคะ โอเค เครื่องปรุงก็มีแค่นี้จ้ะ แล้วก็มีกุ้ง มีหม้อ คุณนัว ขาดบ่ได้ พริกป่น มื้อจะใช้พริกป่น ข้าวคั่ว ปลาร้าแซ่บปลาร้านัว อร่อยๆ น้ำปลา ค่ะ แล้วก็มีพาย มีช้อน เอาไว้คน โอเค ปะ บัดที่นี่ข่อยคือสั่นจังสิเนาะบัดนี้ มื้อนี้คือสั่นเด็ดๆๆแปลว่า ถ้าสั่นแบบนี้แปลว่าอะไร แปลว่าหิว <laughs> โอเค สาวผู้ไทยจะใส่กุ้งลงไป ไม่ได้เยอะจ้ะ กุ้งนี่ก็มาหนึ่งขีดได้มั้งเนี่ย สาวผู้ไทยว่าไม่ถึงหรอก เพราะว่าเดี๋ยวกินไม่หมดจ้า ถ้าใส่เยอะกว่านี้จะกินไม่หมด ถ้าเยอะกว่านี้ก็กินบ่หมดจ้า จะใส่เครื่องปรุงก่อน จะใส่เครื่องปรุงก่อน คุณนัว หนึ่งช้อนชาพอค่ะ อย่าใส่หลายเถอะ มันเปลือง <laughs> สาวผู้ไทยเว้านัวหัวมวนเด้อค่ะ แล้วแต่คนชอบ พริกป่นวันนี้จะใส่พริกป่น หนึ่งช้อนโต๊ะ สาวผู้ไทยกินเผ็ดค่ะ ถ้าใครไม่กินเผ็ดก็ใส่ครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ แล้วก็ อื้อหือ กลิ่นพริกสุดยอดจ้ะ ขอบคุณเด้อค่ะ แม่ค้าตลาดเขาวง เขาขัวซื้อ อ่า พริกขัวซื้อมาจากพุทธ อื้อหือ กินแบบสุดยอดเดี๋ยวสิจับ นี่ของจริง นี่ของแท้ ขึ้นจมูกหวนเลยใส่อย่างละหนึ่งช้อนค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้ก็จะได้คั่วใหม่ละหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ตอนนี้จะใส่น้ำปลาร้าเขย่าก่อนค่ะ อันนี้น้ำปลาร้า คนบ้านเดียวกันค่ะ ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ สีแดงหอมๆนี้ จามที่สองนี่ของจริงนี่ของแท้ ถ้าจามครั้งที่สองของแท้เลยจ้ะ เอาน้ำปลาวันนี้จะใส่น้ำปลาจะไม่ใส่เกลือค่ะ นี่ใส่น้ำปลาลงไป หนึ่งช้อนเหมือนกันหนึ่งช้อนโต๊ะ ทุกอย่างหนึ่งช้อนโต๊ะ ขอโทษขอ ขอโทษขออภัยอันนี้มัน real time real time จ้ะ ขอโทษขออภัย อ่ะแล้วก็อันนี้ก็จะคนก่อนค่ะนี่ได้แบบนี้เราก็คนแบบนี้ง่ายๆนี่ กุ้งอันนี้กุ้งเป็นตัวจ้ะ จะเอาไปโขลกจะเอาไปตำก็ได้จ้ะอันนี้สาวผู้ไทย จะทำเป็นตัวแบบนี้ โอ้ ค่อยว่าค่อยลืมยัง มะนาวขาดได้ที่ไหนมะนาวเดี๋ยวเอามะนาวก่อน ค่อยลืม ลืมอะไรลืมได้ลืมมะนาวลืมไม่ได้นะคะก้อยนี่จังสี่ละจ้าเลี้ยวท่ามค่อยลืมมะนาวเฉยเลย <laughs> มะนาวมะนาวมะนาว เดี๋ยวปาดมะนาวก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งเออ โอ้ ขอโทษขออภัยมาเลย <laughs> ขาดมะนาวได้ไง ก้อยจะขาดมะนาวได้ไง แม่นบ่จ้า เนี่ยหวดมะนาวลงไปกระแสบนัวหัวมวนเปลือกมะนาวก็อย่าทิ้งนะคะเอาไว้ล้างถ้วยต่อไปล้างมือต่อไปหนึ่งสองสาม hardcore <laughs> นี่ แซ่บหอมมากเลยอะ ไม่ต้องชิมค่ะ อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนโต๊ะแซ่บเสยสาวผู้ไทยหลู่เลย โอเคมาชิม นี่ค่ะ กระเทียมใส่ลงไปกระเทียมซอย ใบมะกรูดซอยลงใส่ลงไปผักซี่ใส่ลงไป คนทุกอย่างให้เข้ากันไปเลยใส่ลงไปนี่หอมแดงซอยใส่ลงไปที่ซอยน้อยซอยใหญ่ครึ่งหัว หอมแดงใส่ลงไป นี่ โอเค นี่ ง่ายๆนี่ใส่ลงไปก็หอมแล้วอีหลีจ้ะ คนเลยแบบนี้โอ้เนี่ย ไม่ได้ยากเลยก้อยเนี่ย ก้อยอะไรทุกอย่างถ้าเราเตรียม อุปกรณ์เตรียมเครื่องปรุงอะไรไว้แล้วไม่ได้ยากไม่ได้ยากเลยการเข้าครัว ง่ายๆนี่ แบบนี้เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว นี่คนนิดหน่อย มันในขั้นตอนของการซิมนะคะเดี๋ยวสาวผู้ไทยจะซิมให้ดู ซิมค่ะซิม ซ้อนอยู่ไหนซิม ซิมค่ะซิม ขั้นตอนนี้คือการขั้นตอนซิม โอ้ยกระเทียมมึงเอามันหมดแสบมันลงไปซิมค่ะขั้นตอนนี้ซิมหนึ่งสองสาม อืม อืมอืมอืมอาหารอืม อืม คือสดจังสีแหละ คือแสบแต่ โอ้ อันใส่คุณนัวอีกก่อนคุณนัวข่อยมันใส่หนึ่งช้อนชาเอาเพิ่มเป็นสองช้อนชาซะ <laughs> ใส่คุณนัว <laughs> ใส่คุณนัว เพิ่มคุณนัวลงไปเพราะว่าเมื่อกี้ใส่ไปแค่หนึ่งช้อนชามันต้องสองช้อนชามันจังสีนัว ได้แล้วค่ะ แล้วก็จัดใส่จานเลย จัดใส่จาน เอา ตะแคงแบบนี้นี่ จัดใส่จานเลยค่ะแบบนี้เลย เสิร์ฟได้เลยจัดใส่จานแล้วก็เสิร์ฟได้เลยค่ะ อืม ก้อยไม่ได้ยุ่งยาก มีใบมะกรูดติดครัวไว้นะคะก้อย ทุกอย่างลาบก้อยต้องมีใบมะกรูดถ้ามีใบมะกรูดแล้วก็ อยู่หอมนัว นี่จ้ะ แบบนี้จัดใส่จาน แบบนี้เรียบร้อย นี่จ้า ได้แล้ว ก้อยกุ้งของสาวผู้ไทย นี่จ้ะให้เบิ่งไกลๆนี่ก้อยกุ้ง จะเป็นแบบนี้หน้าตาก้อยกุ้งนะคะ กะสิล่นโคโลคิเลนี่ก้อยกุ้งเพราะมันเป็นตัวเป็น ไม่ได้โขลกไม่ได้สับอะไรนี่จ้ะนี่คือหน้าตาก้อยกุ้ง ยกปูแถมก้อยเมนูนี้ค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกัน ใครชอบคลิปนี้สาวผู้ไทยพาทำก้อยเข้าครัว กดไลค์กดแชร์รักนะจุ๊บจุ๊บเฮดัว เจอกันใหม่ เจอกันใหม่นะคะ เฮดัว